สวัสดีครับคุณผู้ชมที่ผมพาคุณผู้ชมมาที่นี่เพราะผมจะพาคุณผู้ชมไปนมัสการนะครับ รอยพระพุทธบาทที่นำมาจาก กรุงศรีอยุธยานะครับ เมื่อหลายร้อยปีก่อน แล้วก็จะมีพระนะหยกขาวแกะสลักที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยด้วยนะครับ แต่ก่อนที่เราจะเดินทาง ผมจะพาคุณผู้ชมไปชิมนะฮะกะหรี่ปั๊บที่อร่อยที่สุด ร้านนี้นะครับมีชื่อว่าร้านกะหรี่ปั๊บบ้านขนมหวานนะ ก็อยู่ห่างจากทางหลวงหมายเลขสองสองสองเจ็ดนะฮะ ไปตามถนนเรืองแสงกันนะฮะซึ่งเป็นถนนเมนหลักในอำเภอ มหาชนะชัยแห่งนี้นะครับห่างจากทางแยกก็ประมาณ สองถึงสามร้อย เมตรนะฮะก็จะเจอร้านนี้อยู่ทางขวามือ เป็นร้านเล็กๆนะครับ แต่ขนมที่นี่ อร่อยมากครับ ตอนนี้ผมยืนอยู่ที่อำเภอมหาชนะชัยจังหวัดยโสธรนะครับ พอได้ทราบมาว่ามีหนึ่งแล้วครับรอยพระพุทธบาทสองมี ศิลาจารึกโบราณนะฮะแล้วก็มีพระพุทธรูปหินศิลา ซึ่งเป็นวัตถุโบราณที่นำมาจาก กรุงศรีอยุธยานะครับเมื่อหลายร้อยปีก่อน ก็จะต้องเดินทางออกไปอีกประมาณ ห้าถึงหก กิโลเมตรนะครับ วัดพระพุทธบาทยโสธรเป็นโบราณสถานที่สำคัญ มีประวัติความเป็นมาที่ยาวนานนะครับก็ตั้งอยู่ที่บ้านหนองยาง ตำบลหัวเมืองอำเภอมหาชนะชัยจังหวัดยโสธร ห่างจากตัวอำเภอไปทางอำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ด ตามทางหลวงหมายเลขสองสองสองเจ็ดนะครับประมาณห้ากิโลเมตร จากนั้นก็จะเลี้ยวขวาเข้าสู่ทางหลวงหมายเลขสองศูนย์แปดสาม เดินทางต่อไปอีกประมาณสองกิโลเมตรครึ่งก็จะถึงวัดพระพุทธบาทยโสธรแล้วนะครับ วัดพระพุทธบาทยโสธรหรือว่าวัดพระบาทนั้นเป็นพระอารามสังกัดคณะสงฆ์ธรรมยุติกานิกาย มีพระวินัยสุนทรเมธี หรือบัลลังก์ชินอันโท เจ้าคณะจังหวัดยโสธรเป็นเจ้าอาวาสรูปปัจจุบัน สิ่งที่น่าสนใจภายในวัดนี้ก็จะมี รอยพระพุทธบาทจำลอง แล้วก็มี พระพุทธรูปหยกขาวที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยของเรานะฮะ แล้วก็จะมีเจดีย์มหาชนะชัย สำหรับรอยพระพุทธบาทจำลองนั้นได้ประดิษฐานอยู่บนชั้นสองของมณฑป เป็นรอยพระพุทธบาทจำลองที่ ทำขึ้นมาจากศิลาทรายแดงนะตามคตินิยมการทำรอยพระพุทธบาทในช่วงสมัยกรุงศรีอยุธยา ในบริเวณเดียวกันนั้น ก็จะมีพระพุทธรูปปางนาคปรก ซึ่งก็ แกะสลักมาจากหินทรายแดงเหมือนกันนะหนึ่งองค์ ขนาดหน้าตักก็กว้างหนึ่งศอก แล้วก็มีศิลาจารึกที่เรียกว่าจารึกพระพุทธบาทหนองยาง เป็นหลักศิลาจารึก รูปใบเสมาที่ทำด้วยหินทรายแดงหนึ่งหลัก มีความสูงหนึ่งเมตร แล้วก็กว้างห้าสิบเซนติเมตร มีตัวอักษรโบราณที่บันทึกไว้ว่า โบราณวัตถุทั้งสามนั้น พระมหาอุตตมปัญญา พร้อมด้วยสัทธิวิหาริก ได้นำมาจากกรุงศรีอยุธยาเมื่อปีพุทธศักราช หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบแปด แล้วก็ยังได้จารึก คำนมัสการ พระพุทธบาทไว้ด้วยนะครับ ถัดลงมาทางด้านขวาของมณฑป ก็จะมีอนุสาวรีย์ของ หลวงปู่พระมหาอุตตมปัญญา ผู้ที่อาราธนารอยพระพุทธบาทมาประดิษฐานไว้ที่นี่นะครับ ทางด้านซ้ายมือของมณฑปก็จะเป็นเจดีย์มหาชนะชัย ลักษณะขององค์เจดีย์นะครับ ก็จะเป็นเจดีย์ทรงระฆังคว่ำแปดเหลี่ยม สร้างขึ้นเพื่อถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช เนื่องในวโรกาสที่พระองค์ทรงครองสิริราชสมบัติครบ ห้าสิบ ปีนะฮะ เจดีย์มหาชนะชัย ก็จะมีทั้งหมด สาม ชั้นด้วยกัน ชั้นแรกก็จะมีการจัดแสดงเกี่ยวกับศิลปหัตถกรรม เครื่องมือเครื่องไม้ของใช้ของชาวอีสานครั้งในอดีต แล้วก็เป็นห้องสมุดสำหรับค้นคว้าพระธรรมวินัยต่างๆ พระไตรปิฎก ส่วนชั้นที่สอง ก็จะเป็นการจัดแสดงหุ่นขี้ผึ้ง รูปเหมือนของบูรพาจารย์ต่างๆ ส่วนชั้นที่สาม ชั้นสุดท้ายนั้นก็ได้บรรจุพระบรมสารีริกธาตุนะครับ ถัดจากเจดีย์มหาชนะชัยนะครับ ก็จะเป็น พระอุโบสถสีขาว หลังคาสีน้ำเงิน มีความงดงามนะฮะ ตามศิลปะแบบประยุกต์ ภายในพระอุโบสถนั้นก็จะประดิษฐานพระประธานที่แกะสลักจากหยกขาว นะฮะมีหน้าตักกว้าง สองเมตรสามสิบเอ็ดเซนติเมตร แล้วก็สูง สามเมตรเจ็ดสิบเซนติเมตร ซึ่งก็ถือว่าเป็นพระพุทธรูปหยกขาวที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย พระพุทธรูปหยกขาวที่ว่านี้นะครับ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกได้เป็นผู้ถวายพระนามว่าพระพุทธโลกนาถ แปลว่าพระพุทธเจ้าทรงเป็นที่พึ่งของชาวโลก ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ของทุกปีนะครับ ก็จะมี งานสรงน้ำพระพุทธบาทจำลอง และก็พระพุทธรูปปางนาคปก ประชาชนจาก อำเภอและตำบลใกล้เคียงจะไปนมัสการเป็นจำนวนมากนะครับ